การเก็บไวน์ให้มีสีสวยแบบนี้ในระยะยาวทำอย่างไรนะคะ ถ้าเป็นไวน์สีทั่วไปนะคะไวน์สีทั่วไปแบบนี้นะ ก็คือจะเป็นไวน์สีใสทั่วไปแบบนี้เลย เราสามารถเก็บไว้ในขวดแก้วธรรมดาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นขวดแก้วไทยนะ ก็คือขวดแก้วธรรมดานะคะ ถ้าเป็นสีประมาณนี้นะคะ สามารถเก็บในขวดแบบนี้ได้ ตัวนี้ ป้าหมูเก็บยาวนานมาเป็นปี2ปีนะ สีก็ไม่หายนะคะ เห็นไหม เนี่ย สีก็จะยังเป็นสีแบบนี้อยู่นะคะ ถ้าเป็นไวน์ลักษณะนี้นะ ใส่ขวดแบบนี้ได้ แต่ถ้าเป็นไวน์สีนี่ก็คือพวกแม่สีนะคะ เนี่ย พวกไวน์ที่เป็นแม่สีแบบนี้เราทำอย่างไรถึงจะให้เก็บในระยะยาว เนี่ยเพื่อนๆดู อันนี้เป็นปี2ปีเนี่ย สีก็ยังจะสวยแบบนี้เลยนะ การที่เราเก็บไวน์ทั่วไปนะคะ คุณไปดูตามห้างสรรพสินค้าที่เขาขายไวน์นะ ส่วนใหญ่แล้วขวดไวน์จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขวดไวน์ที่ถูกต้องจะเป็นแบบนี้เลยนะ ขวดทึบแสงแบบนี้นะคะ สามารถที่จะเก็บรักษาคงทนสีกลิ่นรสเอาไว้ได้ดีนะคะ ถ้าเป็นขวดประเภทนี้นะ ขวดประเภทนี้ราคาก็จะค่อนข้างสูงด้วยนะ แบบนี้เรียกว่าขวดทึบแสงค่ะ ขวดลักษณะเนี้ยไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีแดง สีน้ำเงิน สีน้ำตาล พวกเนี้ยเรียกว่าขวดทึบแสงนะ เราจะคงคุณภาพของสีกลิ่นรสเนี่ย เราก็ต้องใช้ขวดประเภทนี้ คราวนี้ก็ยังมีอีกขวดประเภทที่เป็นขวดหนา ขวดหนาพิเศษเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม ขวดหนาพิเศษก็คือเป็นขวดแก้วนอกนะคะ ขวดแก้วแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นขวดนอกนะเพื่อนๆ เป็นขวดหนาชนิดพิเศษนะ เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นขวดอะไรนะ เราจะไม่พูดในคลิปนะคะ ก็คือเป็นขวดชนิดหนาพิเศษ มันสามารถที่จะเก็บรักษาสีกลิ่นรสเอาไว้ได้ดีเช่นกันนะ นี่นะคะ ต้องเลือกใช้ขวดด้วยนะ อันนี้พวกตระกูลแม่สีนะคะ เป็นสีแดงสีเขียวสีม่วงพวกนี้นะ เห็นไหมคะ ป้าหมูเก็บในขวดแบบเนี้ยบ่มยาวนานเป็นปี2ปีนะ เราก็ยังจะได้คุณภาพสี ถึงป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆใส่สารโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์เพื่อคงคุณภาพสีกลิ่นรสนะคะ แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยเราก็ต้องใช้ขวดชนิดพิเศษแบบนี้นะคะ ก็คือขวดหนาชนิดพิเศษหรือว่าขวดทึบแสงเนี่ย เก็บไวน์ในระยะยาว ปัจจัยที่ทำให้สีจืดจางหรือว่าสีเลือนรางนะคะ ก็คือแสงไฟด้วยนะคะเพื่อนๆ แสงไฟเนี่ยไม่จำกัดว่าเป็นแสงแดดหรือว่าแสงนีออนนะ มันสามารถที่จะดูดกลืนสีได้ค่ะเพื่อนๆ หมูไม่ได้พูดเล่นนะ แสงไฟหรือว่าแสงนีออนเนี่ยมันสามารถที่จะดูดกลืนสีได้นะคะ เห็นไหมคะว่าทำไมเขาถึงต้องบ่ม wine ในห้องมืดห้องทึบนะ ก็คือมันจะได้คงคุณภาพสีนั่นเองนะ ถ้าเราเอามาตั้งไว้แบบนี้นะคะ แสงนีออนมันก็กลืนสีค่ะเพื่อนๆนะ มันกลืนสีทำให้สีซีดจางลงได้นะ ถึงเราจะใช้ขวดหนาชนิดพิเศษนะ มันก็จะมีความซีดจางลงได้เช่นกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณใช้ขวดทึบแสงนะ ถ้าไม่มีห้องมืดก็หาลังกระดาษมาใส่นะคะ ก็คือการเก็บไว้ในลังนะ มันก็จะช่วยคงคุณภาพสีได้ดีเช่นกันนะ ป้าหมูก็มีสอนทุกขั้นตอนเลยนะคะ สามารถที่จะสมัครโปรแกรมสมาชิกได้นะคะ ราคานี่จับต้องได้นะ แต่คุณจะได้ความรู้แบบชนิดคับจอนะคะป้าหมูจะสอนเทคนิคการทำต่างๆ ตั้งแต่ขั้นตอนการหมักจนถึงขั้นตอนการบ่มเลยนะคะ สอนทุกขั้นตอนนะ ป้าหมูสอนทุกขั้นตอนอย่างละเอียดเลยนะ ในช่องป้าหมูพาทำค่ะ